Hello po, mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ เริ่มเปิดเรียน 1 กันยาพร้อมกันทุกโรงเรียน ไวรัสสายพันธุ์ใหม่บุกไต้หวัน เพิ่มมาตรการกักกันและคัดกรองการเข้าประเทศ โปรดใส่ใจอาการสำคัญสังเกตได้ด้วย 2 อาการเจ็บและ 1 น้ำ ส่งความห่วงใยด้วยภาษาถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เริ่มเปิดเรียน 1 กันยาพร้อมกันทุกโรงเรียน เนื่องจากการระบาดในไต้หวันยังไม่ชะลอตัวลง ทางกระทรวงศึกษาธิการประกาศเลื่อนวันเปิดโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วไต้หวันเป็นวันที่ 1 กันยายน เพื่อเตรียมความพร้อมของแต่ละวิทยาเขตในการฆ่าเชื้อและป้องกันการแพร่ระบาด สิ่งสำคัญคือการป้องกันด้านสุขภาพของคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักเรียน ไวรัสสายพันธุ์ใหม่บุกไต้หวัน เพิ่มมาตรการกักกันและคัดกรองการเข้าประเทศ ศูนย์บัญชาการประกาศมาตรการกักตัวและคัดกรองสำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศ จะเพิ่มความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม ผู้โดยสารขาเข้าทั้งหมดจะถูกตรวจคัดกรองถึง 3 ครั้ง ซึ่งจัดให้มีการตรวจสอบกักกันแบบศูนย์รวมสำหรับผู้เดินทางจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูง ทั้ง 7 ประเทศ รวมถึงประเทศอินโดนีเซีย และสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากประเทศอื่น ๆ จะได้รับการตรวจสอบที่สนามบิน โปรดใส่ใจอาการสำคัญสังเกตได้ด้วย 2 อาการเจ็บและ 1 น้ำ โควิดสายพันธุ์เดลต้ากระจายทั่วไต้หวันในตอนใต้ โดยมีรายงานวิจัยของประเทศอังกฤษ ประกาศอาการเบื้องต้นสำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสเดลต้า เช่น อาการปวดหัว เจ็บคอ และน้ำมูกไหล ซึ่งจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยอายุต่ำกว่า 40 ปี นอกจากอาการปวดหัวและน้ำมูกไหลแล้ว อาการที่พบบ่อยในกลุ่มผู้ป่วยอายุ 40 ปีคือ มีไข้สูง ส่งความห่วงใยด้วยภาษาถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เมืองนิวไทเปเปิดตัวโครงการส่งความห่วงใยด้วยภาษาถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เชิญชวนผู้ตั้งถิ่นฐานจาก 7 ประเทศ โทรสอบถามและพูดคุยกับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในฐานะพี่เลี้ยง ผู้อยู่อาศัยใหม่กลุ่มนี้ยังได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยภาษาแม่ของพวกเขา เพื่อเผยแพร่ข้อมูลในการดูแลตนเองและผู้อื่น